สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับน้ำตก วันนี้มีน้ำตก น้ำตกหมู ข้าวเหนียวก็มี อันนี้ข้าวกล้องค่ะ กินข้าวกล้อง เขาบอกหมูแพงก็เลยจัดกินน้ำตกเลยวันนี้ ปลาแดดเดียวค่ะ กินกับผักสด อันนี้ข้าวกล้องค่ะ วันนี้กินข้าวเห็นหน้ากันค่ะ รถขายผลไม้ค่ะ เสียงลั่นซอย ให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ เขาสิไลฟ์สดได้จั่งใดเนาะค่ะ กลางเว็นกับรถผลไม้ โอ้ย เสียงเบิดมื้อเบิดเว็น บ่สามารถที่ไลฟ์สดได้ หลายๆคนเพิ่นก็ว่าคนทุ่งกุลาคือบ่ไลฟ์สด มันไลฟ์บ่ได้ค่ะ มันอยู่นี่ จักเสียงหมา จักเสียงรถ จักเสียงขายของ เบิดมื้อ เลยบ่มีโอกาสได้ไลฟ์ค่ะ มันไลฟ์บ่ได้ มันบ่ บ่เงียบสงบคือ อยู่ต่างจังหวัด อยู่ในซอยนั่นมัน รถก็มาขายของทุกมื้อ เนี่ย เสียงหาความสงบสุขบ่ได้ แม้แต่ถ่ายคลิปนี่ยังถ่ายยากค่ะ บ่นี่ขนาดลบ ลบ ลบ ลบจนบ่ฮู้สิลบจั่งใดอะค่ะ กฐินงามงามค่ะ เก็บหน้าบ้าน หน้าบ้านมีกฐิน อันนี้จั่งค่อยปลูกเอง ปลูกในกระถาง อันนี้หน้าบ้านค่ะ กินกับน้ำตก ปลานิลแดดเดียวค่ะ ดนน่ะบ่ได้ออกกล้อง มื้อนี้ได้ออกเลย ชอบกินกระถินกระถินบ้านเฮา ข้าวเหนียวอ่อนอ่อน ข้าวบ้านเฮามันอ่อนดีอ่ะ มื้อนี้มากินโชว์มื้อนี้กินข้าวกับน้ำตก มีน้ำตก หมู มีปลาแดดเดียว ผู้ใดเขาไปเบิ่งช่องก็สิว่า เดี๋ยวก็เฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวก็เฮ็ดเกษตรเฮาเฮ็ดทุกอย่างล่ะค่ะเป็นอาชีพเนาะ ช่องเกษตรก็ตามให้แน่เด้อค่ะ กำลังสิเปิดอีกสวนหนึ่ง ปรับปรุงดิน ปลูกหลายอย่างค่ะปลูกทั้งอะโวคาโดทั้งทุเรียนเลยตอนนี้สิปลูก ลงทุนใหญ่เลยค่ะวันนี้ หลังจากเฮ็ดนามาหลายปีบ่ได้ผล ขาดทุนทุกปีเนาะ ขาดทุนปีละสี่ห้าหมื่นก็บ่ไหว ปรับที่นาเฮ็ดไร่เลย สิเอามาเฮ็ด ลง YouTube เนี่ยค่ะเป็นงานเกษตร ผสมผสานกันไปทั้งเฮ็ดกับข้าวทั้ง เฮ็ดเกษตรไป พอเฮ็ดนามาทั้งชีวิตแล้วบ่ได้กำไรเลย มีแต่จนลงค่ะแต่ขาดทุนทุกปีบ่ไหว ก็เลยสิฝากคลิปเกษตรไปนำแน่เลยค่ะ ยากก็สิได้ทนทนทำเอาดอกเพราะว่า พื้นที่บ้านเฮาบ่มีน้ำจืด มีแต่น้ำเค็ม เจาะบาดาลก็ต้องไปขออนุญาตกรมทรัพย์เพิ่นนะ เฮานี่ไปเจาะเลยก็บ่ได้ค่ะต้องขออนุญาต เพราะว่าการทำเกษตร <coughs> เจาะน้ำบาดาลเฮาต้องไปขออนุญาตเพิ่น สิลงมะขามหวานจักสิบต้น ลงมะขามหวานสิบต้นก็สิลงทุเรียนนำ สิปลูกทั้งอะโวคาโด แล้วก็ ปลูกหลายๆอย่างค่ะถ้าเบิ่งสองสามปีได้ผลน่ะ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ผู้ใดเป็นแฟนคลับผู้ใดเป็นหมู่เป็นพวกนี่ ชวนไปเที่ยวค่ะไปกินฟรีค่ะ สิทดลองเฮ็ด บุกเบิก ยอดกฐินมีแต่ยอดใหญ่ๆงามๆมึงเลย พ่วมกินงามๆพ่วมกินดีๆมึงเลย เอามากินกับลาบเอ้ยเอามากินกับน้ำตกบ่แม่นกินกับลาบ อืม มาอีกแล้ว โดนๆกินเทียนึงแซ่บๆค่ะ กินน้ำตกไหมปกติก็สิบ่ค่อยกินน่ะ เพราะว่ากินเนื้อหลายมันท้องอืดเนาะ กินน้ำตกหมูกับ ปลาแดดเดียวเมื่อเข้ากันก็ผักสด หาโอกาสไลฟ์สดก็บ่ได้มีโอกาสค่ะ ให้ฟังเบิ่งค่ะนี่อยู่ปากซอยยังเสียงดังขนาดนี้ ถ้าเขามาในซอยเสียงดังขนาดนี้ฟังยังบ่ฮู้เรื่องเลยเวลาเขามาในซอย ถ่ายคลิปก็ยากค่ะ บ่คือเฮาอยู่ต่างจังหวัด อยู่ท้องไร่อยู่ไอ้ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยสบาย ถ่ายคลิปก็สบาย กระถินปลูกในกระถางก็หน่วยงามๆค่ะนะ กินข้าวกับน้ำตกเด้อค่ะลืมเอิ้นแต่ที่แรก ข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียวก็มีข้าวอ่อนอ่อนข้าวเหนียวอ่อนอ่อน แดดมันจ้าค่ะ อยู่ระเบียงน่ะแดดส่องเข้ามา แสง เพื่อนฝูงสิสงสัยว่าหายไปไสคนทุ่งกุลาบ่ได้หายไปไสดอกค่ะคิดฮอดอยู่เด้อค่ะสุผู้สุคน ผู้ใดเป็น ผู้มีพระคุณสำหรับเฮาเฮาก็นึกถึงอยู่เด้อ บ่ได้ลืมนะคะ ทุกคนยังคิดถึง บ่ลืมแต่ก็ยังบ่มีเวลาบ่มีโอกาสไปเข้าไปหาโดนๆไปที่หนึ่งก็อย่าว่ากันค่ะ ทุกคนเป็นผู้มีพระคุณของเฮาเบิดค่ะเฮาบ่ได้ลืม เฮาเอ่ยได้เบิดทุกคน ดีทุกคนค่ะคนที่เขามาเฮ็ด YouTube น่ารักทุกคน ถึงบ่ได้เอ่ยชื่อถ้าผู้ใดรู้จักคนทุ่งกุลาก็สิรู้เนาะค่ะ บ่ลืมค่ะจำได้เบิด เพียงแต่บ่มีบ่ทันมีบ่มีเวลาเข้าไปหาเนาะค่ะแต่ละมื้อก็เฮ็ดงานเนาะค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะคลิปยาวเนาะค่ะ ไปละค่ะส่ำนี้นะคะสวัสดีค่ะ